สรุปเรื่องราวของแพทณปภากับเบนซ์เรซซิ่งค่ะ ยุติเรื่องเบนซ์เรซซิ่งโพสต์แถลงครั้งสุดท้ายพร้อมรับผลที่ตามมา หลังจากที่เมื่อวานนี้หนุ่มเบนซ์เรซซิ่งได้ออกมาเผยแชทไลน์ที่คุยกับอดีตภรรยา อย่างแพทณปภาตันตระกูลค่ะ ว่าได้ทักแชทช่วงปีใหม่ไปหาฝ่ายหญิง ที่จะดูสวนทางกับคำสัมภาษณ์ที่แพทณปภาเคยบอกเอาไว้ ว่ารอคนทักมาแต่ไม่ทักจนเกิดดราม่าสนั่นวงการเลยทีเดียวเมื่อช่วงเช้าวันที่ 2 เมษายน แพทได้ออกมาเปิดใจเรื่องที่เกิดขึ้น และได้ทำการบล็อกการติดต่อทุกช่องทางของอดีตสามี และพูดชัดทุกอย่างจบแล้วค่ะ ล่าสุดหนุ่มเบนซ์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยเผยว่าจะเป็นการแถลงครั้งสุดท้ายใจความว่าแถลงครั้งสุดท้ายสืบเนื่องจากประเด็นข้อพิพาทดังกล่าว ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวกระผมตัดสินใจออกมาพูด เพียงแค่ต้องการแสดงเจตนาให้ทราบถึงความถูกต้องซึ่งในบางครั้งข้อเท็จจริงดังกล่าวเหล่านั้นได้ถูกบิดเบือน และคลาดเคลื่อนให้ผิดไปจากความเป็นจริง ทั้งนี้กระผมมิได้มีเจตนาอื่นใดแอบแฝง และขอน้อมรับถึงผลการกระทำที่ตามมาทั้งสิ้น ดังนั้นหากการที่ตัวกระผมออกมาพูดความจริง และทวงถามถึงความถูกต้อง ซึ่งส่งผลให้ใครหลายๆคนเกิดความไม่พอใจนั้น กระผมขอกราบประทานอภัย และขอยุติเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้ด้วยความเคารพเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว สาวปริศนาอ้างแค่เพื่อน เบนซ์เรซซิ่ง ดราม่าแรงๆ เข้าข่าว สนั่นโลกบันเทิง สำหรับเบนซ์เรซซิ่ง อดีตสามีของแพทณปภา ดาราดัง พิธีกรดังรายการฮอต อย่างแชร์ข่าวสาวสตรอง ทางช่องไทยรัฐทีวี โดยเช้านี้แพทเปิดใจเกือบหมดแบบน้ำตาแตกคารายการไปแล้ว ก็ทำเอาหลายคนเห็นใจอย่างยิ่ง ต่างแห่เม้นให้กำลังใจกันอย่างมากมายค่ะ และแน่นอนว่าสาวใส่ซ่อนเซ็กซี่ที่คาดว่าจะเป็นแฟนใหม่เบนซ์ซึ่งเป็นสาวปริศนาที่หลายคนคาดว่าน่าจะเป็นแฟนใหม่ของเบนซ์ก็ได้โพสต์ผ่านทางช่องทางส่วนตัวค่อนข้างแรงกึ่งขู่ไว้ว่าตอนนี้ใครแอดมาก็ขอบคุณนะคะ แต่ยังไม่รู้ใครหวังดีหรือไม่ ส่วนข้อความที่ไม่จริงและทำให้เสียหายเพื่อนเก็บหลักฐานไว้ให้หมดแล้วค่ะ ตอนนี้มีคนพยายามสร้างผู้ให้หลอกรวมถึง IG เพื่อป่วน ขอชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้น เรากับทางคุณเบนซ์เป็นเพื่อนกัน ขอให้ทางนั้นช่วยโปรโมทร้าน แคปชั่นเป็นส่วนของการขาย และทางคุณแพทเป็นดาราที่เราชอบอยู่แล้ว ไม่มีประเด็นอะไรเลยค่ะ รบกวนอย่าจับมาโยงกัน ชาวเผือกทั่วไทยรอกันหน่อยนะจ๊ะ คาดว่าเบนซ์จะออกมาเปิดตัวเปิดใจชัดๆ หรือไม่กับสาวคนใหม่ ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงค่ะ งานนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามกันได้เลยค่ะ ถ้าหากมีความเคลื่อนไหวใดๆ เราจะรีบนำมาให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ